สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยาแจนเข่า ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกช่วงหนึ่งของในไลฟ์เมื่อคืนที่อีเถิกออกมาพูด ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องงานบุญที่ไม่อยากไปเผชิญหน้ากับทนายสมเกียรติ ขอเป็นฝ่ายให้โอกาสชาวบ้านมีความสุขอะไรแล้วก่อนหน้านั้นมีการพูดถึงคลิปของพ่อตัวเองที่หลุดออกมา ซึ่งนายอุทัยเนี่ยบอกว่าเป็นคลิปที่น่าอดสูที่สุด อีเถิกออกมาพูดถึงคลิปนี้ เดี๋ยวไปฟังกันแล้วฉันจะชี้ให้ดูเป็นจุดๆว่าตรงไหนบ้างที่อีเถิกตอแหลนะคะ ตรงไหนบ้างที่มีการโป้ปดปกปิด แล้วก็ทำให้พ่อตัวเองโดนด่ากระจุยอีกรอบหนึ่ง คนที่ทำให้ตระกูลหลาโพโดนด่ามากที่สุดก็คืออีเถิกเองนี่แหละค่ะ
นะ กันหลายๆคน คือได้ฟังคลิปเกี่ยวกับ คนในครอบครัวหลายๆคนนะวันนี้แต่จริงๆฟังไม่จบหรอกเพราะว่ามันหลากหลายความรู้สึกฟังไม่จบมันมีทั้งทุกอย่างมาปนรวมกันก็เลยไม่อยากจะฟัง เพราะว่าทำไมถึงไม่อยากจะฟัง เพราะเรารับรู้มาตั้งแต่ในแต่ไรอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ มันมาเมื่อสายอะไรประมาณนี้ไงมันมาเมื่อมันไม่ทันการแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ไม่รู้มันหลุดมาจากไหนอะนะทั้งที่มันหลุดแล้วก็ทั้งที่ทำคลิปกันออกมาหรือว่าไลฟ์กันออกมาเหมือนกับว่าให้เราได้สู้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อีเถิกก็พยายามจะเรียกร้องความน่าสงสารว่าฟังคลิปพ่อที่พูดถึงว่ารู้อยู่แก่ใจว่าลูกเขยลูกสาวเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วรู้อยู่แก่ใจว่าตำรวจเนี่ยมีการติดสินบนให้น้องๆคนอื่นไปใส่ร้ายใส่ความพี่ แล้วน้องๆทุกคนก็รับเงินมาแล้วก็ใส่ร้ายใส่ความพี่ น้องๆทุกคนเห็นแก่ผลประโยชน์เห็นแก่เงิน อีเถิกพยายามพูดให้คนเห็นใจว่าตัวเองรู้อยู่แล้ว มันจุกอยู่ในอกฟังไม่จบ จุดหนึ่งเนี่ยนะคะ อีเถิกบอกว่ามันเหมือนกับว่าคือรู้อยู่แล้วแต่มันไม่มีของไม่มีคลิปไม่มีอะไรยืนยัน แล้วมันก็มาสายเกินไปเลยเอาไปใช้สู้ในคดีไม่ได้ อันนี้ดิฉันบอกเลยว่าอีนี่ตอแหลค่ะ ตอแหลตรงไหนรู้ไหมคะ คนที่ทำคือ FC ของมัน ที่ไปคุยกับตาชาญคือ FC ของมัน EFC พวกเนี้ยส่งนู่นส่งนี่ส่งนั่น ให้ไอ้พวยอีเถิกอยู่ตลอด ดิฉันมั่นใจว่าคลิปนี้ไอ้พวยอีเถิกเคยได้ยินแล้ว แล้วน่าจะส่งให้ทนายแล้วล่ะจำได้ไหมคะว่าก่อนหน้าที่จะมีคำพิพากษาอะไรเนี่ย ไอชิดเป็นคนเปิดเรื่อง5ซองซองละ 5,000 เล่านิทานอีเถิกตอกย้ำ นั่นคือแล้วเรารู้จากการเปิดเผยของนายใหม่ชาละวันว่า ในการเบิกความในบนศาลมีการพูดถึง ซองเงินด้วยมีการพูดถึงเรื่องนี้การติดสินบนกับเจ้าหน้าที่ให้ครอบครัวเพราะมีการเอ่ยชื่อด้วยนะคะ จุไรพรนายเสริม นายนรินทร์หลาโพมีการเอ่ยชื่อด้วยว่าไปที่โรงพักแล้วก็ไปคุยแล้วก็ได้รับซองมีการตั้งคำถามค้านกับสาวิตรีนั่นก็คือเรื่องนี้ ได้รับการบรรจุเข้าไปในศาลแล้วมันไม่ได้มาสายนะคะมันไม่ได้มาสายจริงๆตอนนั้นถ้าคุณเชื่อถือเรื่องนี้อย่างจริงจังคุณมีชื่อคนพวกนี้อยู่แล้วนะคะแล้วคุณบอกว่าคุณรู้อยู่แล้ว ทนายของคุณที่ต้องทำก็คือเอาคนพวกนี้ที่มีรายชื่อที่เอ่ยชื่อขึ้นไปเบิกความด้วย ทำไมไม่เอาขึ้นไป ทำไมไม่เอาขึ้นไปเพราะรู้อยู่แล้วว่า ตำรวจเขามีอำนาจหน้าที่จะมอบ ค่าเสียเวลาค่าอะไรในการสืบสวนสอบสวน รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเงินที่ให้โดยปกติไม่ได้เป็นเงินเป็นแสนเป็นล้านอย่างที่ ไอในคลิปพูดกันมันไม่ใช่ค่ะ ไอชิดเองก็พูดถึง5ซองซองละ 5,000 แล้วดูเวรกรรมตอนนี้สิคะไอชิดมันโผล่หัวไปดูหน้าใครเขาได้เอาเรื่องโกหกพกลมมาพูดเนี่ย เพราะฉะนั้นอีเถิกเนี่ยมายอมรับอยู่แล้วว่ารู้อยู่แล้วแล้วเรื่องนี้ได้มีการบอกเล่าให้ทนายได้รับรู้เรื่องนี้จากที่พูดกันก็คือ พอมีการคุยกันแล้วก็ไปพบกับตำรวจตำรวจก็บอกว่าในการสืบสวนสอบสวนมาถึงตรงนี้ตรงนี้นี่พวกคุณคนในครอบครัวมีความคิดเห็นว่าอย่างไรไอ้พี่น้องที่พากันไปก็ไปได้รับรู้เรื่องนั้นพอกลับมาตอนเย็นปุ๊บก็รีบมาปูดให้พ่อให้แม่ฟังว่านี่ตำรวจอย่างนี้อย่างนี้ก็จะมีการเรียกประชุมอะไรกันตันหลังจากนั้นตาชาญเนี่ย ไปอยู่กับอีเถิกตั้งหลายเดือน ตอนนั้นแหละค่ะที่ตาชาญไปเล่าให้ฟังว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้อีเถิกเองก็รู้ อีเถิกเองก็รู้ว่า มีตำรวจมีการเรียกน้องๆไปคุยไปอะไรแล้วเรื่องซองเนี่ยมีการบอกกับยายสมควรเพราะยายสมอันนี้นายนรินทร์พูดเอง ลูกๆบอกกับยายสมควรไปรับซองมาแต่คลิปที่นายนรินทร์เอามาพูดเนี่ยมันเงินคนละเรื่องกันนะคะ นายนรินทร์เอาคลิปอื่นมาเปิดให้เชื่อว่านี่เป็นคลิปที่มีการพูดกันถึงเรื่องไปรับซองเป็นคดีที่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะเป็นเรื่องเงินที่น้องคนเล็กเป็นหนี้อีเถิกและอีเถิกทวงเงิน ไปกันคนละทิศคนละทางเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้อีเถิกเองมันรู้อยู่แล้วว่า เป็นทางที่จะแหย่เข้าไปให้ศาลได้คิดเท่านั้นเองแต่หลักฐานอย่างอื่นไม่มีถึงเอาแหย่เข้าไปไว้นิดเดียว ถ้ามันมีจริงๆแล้วเชื่ออย่างนั้นจริงๆเนี่ยคนที่เบิ้มเอ่ยชื่อ ว่ามีตั้งแต่จุไรพรนายเสริม นายนรินทร์หลาโพคนพวกนี้ควรจะต้องถูกเรียกขึ้นศาลไปเป็นพยานว่าจริงหรือไม่คุณไปที่โรงพักวันนั้นพร้อมกับ โจทก์ร่วมคนที่หนึ่งโจทก์ร่วมที่หนึ่งแล้วได้ไปคุยกับตำรวจจากนั้นตำรวจมอบเงินใส่ซองให้ ควรจะต้องเอาขึ้นไปทำไมไม่เอาขึ้นไป คุณต้องตั้งคำถามตรงนี้ด้วยนะคะ อีเถิกถือโอกาสอันนี้เอาออกมาพูดเรียกร้องความสนใจว่าครอบครัวทรยศกับตัวเองครอบครัวขี้ขลาดครอบครัวเห็นแก่เงินเห็นแก่ได้หัวหน้าครอบครัวขี้ขลาดและเลวจริงอย่างที่ตัวเองเคยพูดเอาไว้ นี่คือสิ่งที่อีเถิกออกมา เรียกว่ากระทืบหน้าพ่อตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
คือมันมาทีหลัง แต่ก็ยังดีที่ ยังมี จุดที่เหมือนกับว่า ให้เราได้สู้ สักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังดีตรงนี้อยู่ นะส่วนที่ผ่านมานี่ก็ มันก็จะผ่านไปนะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยก็ยังดีที่ว่ายังมองว่าให้เขาได้สู้ให้เขาได้อะไรประมาณเนี้ย นะแต่ส่วนที่เหลือก็คือ ที่ไม่ดู คือฟังนิดนึงคือหลายๆคนอาจจะฟังจนจบหรือว่าฟังหลายๆรอบแต่สำหรับป้าเนี่ยฟัง ไม่หลายรอบฟังไม่จบ แล้วก็ไม่อยากจะฟังอะไรเยอะ มันมีหลากหลายความรู้สึก เพราะว่าทั้งเรียกว่าอะไรทั้งเสียใจทั้งเสียดาย ทั้ง หลากหลายอารมณ์มันอยู่ในนั้นมันก็เลยไม่อยากจะฟัง เพราะว่าสิ่งที่ป้ารับรู้มาโดยตลอด คือความรู้สึกพวกนั้นเนี่ย นั่นแหละค่ะทุกคนเห็นหลายๆคนทำเขาเรียกว่าอะไรอะคลิปออกมาทุกคนก็มาเปิดให้ฟังป้าก็บอกว่าป้าก็ฟังก็เห็นอยู่แต่ว่าฟังไม่จบเพราะว่าไม่ใช่ว่าไม่อยากฟังนะที่ฟังไม่จบ คือมันฟังไม่ได้ มันฟังไม่ได้ เพราะมัน จะตึกในใจเรามันเลยฟังไม่ได้ไม่ใช่ไม่อยากฟังอยากจะฟังอยู่จนจบ แต่ว่ามันฟังไม่ได้แค่นั้นเอง ก็อย่าลืมนะคะทุกคนนะ เมื่อกี้ทุกคนบอกว่าให้ป้าขายของนะใช่ไหมเออใช่ต้องขายของ ช่องก็เพิ่งเปิดใหม่ก็ต้องขายของด้วยนะก็ ขอบคุณทุกคนนั่นแหละค่ะที่ดูคลิปให้นะคะที่ดูคลิปให้ บางคนไม่ข้ามโฆษณาป้าถ่ายอะไรลงก็ดูนะอะไรอย่างเงี้ยนะก็ตาไหนที่ไม่ได้กดหัวใจให้ ที่ไม่ได้กดหัวใจให้ก็อาจจะแบบว่ามาเข้าทีหลังเพราะป้ากดป้าลงคลิปบางทีป้าก็กดแรกๆบางทีก็เข้าไปอ่านย้อนหลังก็กดแต่อาจจะไม่หมดทุกคนนะแต่ก็เยอะมากๆเลยขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะมีแต่ ให้กำลังใจทั้งนั้นเลยนะ
นี่แหละค่ะคลิปของตาชาญเป็นคลิปที่น่าอดสูตรงที่ว่าคลิปนี้หลุดออกมาตอนนี้อย่างนี้นะไม่ได้เป็นผลดีกับใครเลย ไม่เป็นผลดีกับใครเลยจริงๆไม่มีประโยชน์ในคดีไม่เป็นผลดีต่ออีเถิกไม่เป็นผลดีต่อแม่น้องไม่เป็นผลดีต่อตระกูลหลาโพเพราะตอนนี้น้องๆหลาโพทุกคนต้องดาหน้ากันออกมาแก้เนื้อแก้ตัวอย่างนู้นอย่างนี้เพราะว่าถูกรุมประณามทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายฆาตกรหรือฝ่ายผู้สูญเสียคนทั้งสองฝั่งมองว่าครอบครัวนี้ทำไมมันจังเวรทั่วตะไลกันขนาดนี้วะ คนเป็นหัวหน้าครอบครัวเอาลูกตัวเองไปนินทากับคนอื่น คนเป็นหัวหน้าครอบครัวรู้อยู่ว่าเป็นอย่างนี้ฝั่งหนึ่งก็บอกว่านี่ทำไม มาว่าผู้สูญเสียว่าผู้สูญเสียเห็นแก่เงินรับเงินตำรวจแล้วเลยไปใส่ร้ายพี่เขย ไอ้คนฝั่งฆาตกรก็จะบอกว่า ทำไมไอ้คนเป็นหัวหน้าครอบครัวมันรู้อยู่ว่าลูกเขยกับลูกสาวโดนใส่ร้ายโดนกลั่นแกล้งอย่างนี้ยังปล่อยให้ไอ้พวกลูกคนอื่นๆรับเงินแล้วไปใส่ร้ายเป็นพ่อภาษาอะไรวะ ส่วนคนที่มองกลางๆก็จะบอกว่า ไอ้นี่มันไอ้แก่คนนี้มันเป็นยังไงของมันเนี่ยมันเป็นพ่อนะเอาลูกไปนินทากับคนอื่นได้ยังไงว่าลูกตัวเองเห็นเงินแก่ตัวเห็นไหมคะคลิปนี้ออกมาตอนนี้ไม่มีประโยชน์อะไรกับใครเลยมีแต่ความโหดร้ายให้กับทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นลูกสาวคนโตลูกสาวคนรองและลูกๆคนอื่นๆ ทั้งยังเป็นโทษกับคนในกกอก กลายเป็นว่า ตัวตาชาญเองมาชี้ว่าฉันรู้ว่าใครทำหลานฉัน ฉันเก็บมันไว้ในใจ มันจะกลายเป็นอะไรที่ ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรเลยเราถึงได้เห็นว่าคดีนี้ที่มันยุ่งยากเพราะว่ามีแต่คนอยากจะอวดเก่งว่าฉันนี่เป็นคนสำคัญที่สุดฉันรู้ดีที่สุดเนี่ยถ้าเกิดมีคนรู้ว่าฉันรู้อย่างนี้นะฉันต้องโดนเก็บแน่นอนคือทุกคนอยากเป็นคนดัง ก็อยากจะเป็นมันจึงต้องไป เป็นอะไรดีดีทุกอย่าง ยอมทำทุกทางแต่เกียกตะกาย ในขณะที่ลูกๆทุกคน ยกเว้นสาวิตรี คงไม่ออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่น่าจะได้พูดกับเจ้าตัวโดยตรงแล้วว่ารู้สึกอย่างไรอะไรยังไง เท่าที่ดูจากคลิปของกุมารทองลูกชายคนเดียวนะคะ สมพรได้พูดแล้ว แล้วก็เรียกร้องความสงสารเห็นใจว่าเห็นไหมครอบครัวฉัน เหี้ยอย่างไรเลวอย่างไรร้ายกาจอย่างไรฉันฟังและฉันหลากหลายอารมณ์ฉันรู้สึกจุกจนฟังไม่สามารถจะฟังให้จบทั้งที่จริงๆดิฉันมั่นใจว่าคลิปนี้อีถึกได้ฟังมาก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ ได้เคยได้ยินได้รู้ได้ฟังมาก่อนหน้านั้นแล้ว แต่มันยังไม่ออกมามันยังไม่เป็นประโยชน์กับตัวเองตอนนี้พอมันออกมามันเป็นประโยชน์กับตัวเอง จะว่าไป คนที่ปล่อยคลิปนี้ ปล่อยตามไฟเขียวหรือเปล่า เพราะเอาเข้าจริงๆถ้าจะบอกว่าคลิปนี้ไม่มีประโยชน์อะไรกับใครเลย ก็คงไม่เชิงนะคะเพราะอีเถิกพูดเหมือนกับว่าคลิปนี้มันก็จะมีประโยชน์ตรงที่ว่าดูเหมือนกับเรายังมีทางสู้ ในเรื่องของสืบสวนสอบสวนไม่ชอบดูเหมือนเปิดทางให้ว่าเรายังมีทางสู้ให้คนได้รู้ว่า อย่างน้อยถ้าไม่ได้เอาไปสู้จริงๆนะคะแล้วแพ้อุทธรณ์อีก คลิปนี้อีเถิกก็จะยึดเป็นสรณะไว้ว่า ถ้าฉันแพ้อีกขอให้รับรู้ว่าฉันโดนใส่ร้ายหลักฐานคือพ่อฉันเป็นคนพูดเอง ว่าน้องๆฉันไปรับเงินจากตำรวจมาแล้วใส่ร้ายฉัน คลิปนี้มีประโยชน์ตรงนี้ค่ะสร้างความสงสารเห็นใจให้แก่พวกไอ้ฆาตกร